อย่าแซว เดี๋ยวก็โดนแซวบ้างไม่ขำนะ เอาปะเอาปะ น้ำแม็กเอาปะ น้ำแม็กเอาปะโอเคจัดไป น้ำแม็กน้ำแม็ก อาทิตย์นี้ปอนมาสิกับแม็กปะ ใช่ปะ โอ้ตัวโคตรหนักเลยอะ
ร้อนขึ้นไหมอุ่นขึ้นไหม
ร้อนเลยอะ เนี่ยไปแซวอย่างเงี้ย ใช่เรื่องไหมน้ำฮะ
เราขึ้นเราขึ้นไปปิดแอร์บนห้องคุณดีกว่า
ไปดิ
พี่เขาจะมา
พอบอกว่าพูดถึงคนในบ้านได้นะพูดใหญ่เลยนะบอกว่าห้าคนในบ้านเนี่ยเล่นได้เนี่ย
เราไม่ได้เป็นคนเริ่มไหมใครเป็นคนเริ่ม
เล่น เล่นใหญ่เลยนะเธอ
ใครเป็นคนเริ่มเอาผ้าห่มออกไปเลย
น้ำแม็ก ทีนี้อะไรก็แม็กอะไรก็แม็ก
บอกว่า อะไร ถามหน่อยเถอะวันนี้คุยกับพี่แม็กกี่คำ